สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ ล่าสุดมาอัปเดตอรดีแบนแอนอรดีล่าสุดทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศ แต่คลิปนี้นะครับความสนุกไม่ใช่อยู่เพียงแค่งานคอนเสิร์ตนะครับ หลังจากที่ซอแอนเดินทางกลับมาบ้านมาเจอเจอน้องพลอยน้องเพชรนะครับ <laughs> น้องพลอยน้องเพชรนะครับฟ้องแม่แอน บอกเลยว่างานนี้พ่อบอยต้องรีบๆนะครับมาแก้ไขข่าวโดยเร็วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าน้องพลอยน้องเพชรนะครับฟ้องแม่แอนว่าอย่างไร
พ่อไปกับใครอ่ะ
พ่อไปกับผู้หญิง พ่อไปกับผู้หญิง พ่อไปกับผู้หญิง
ผู้หญิงที่ไหนผู้หญิงที่ไหนผู้หญิงที่ไหน
ไปตรงนู้น
ไปตรงไหน
ไปที่ต้นบัดเจนตรงนู้น
ไปเต้นตรงนู้นหนูเห็นเหรอพ่อไปกับผู้หญิงเหรอ
เออ
อ้าว ทั้งสองคนเลย
เอาพี่ย่าพูดอะไรอ่ะ
พี่ล่าพูดอะไรอ่ะ
เอาแล้ว เมื่อกี้พูดว่าอะไรแม่ พ่อรักอะไรนะ
แม่รักพ่อไหม
อ๋อ
ไม่รู้ใจ
แบบนี้ก็งานเข้าพ่อบอยแบบเต็มๆนะครับ แม่ลูกสาวฟ้องแม่แอนแล้วว่าพ่อแอบไปกับผู้หญิงแหมผู้หญิงที่ไหนนะ แอบไปกับพ่อบอยไปกับพ่อบอยนะครับ <laughs> น่ารักจริงๆนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชรก็เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวนะครับทั้งบอยศิริชัยก็แอนอรดีนี่แหละนะครับกลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นได้พูดได้คุยก็เพิ่มพลังให้กับทั้งสองคนสู้งานนะครับ